สวัสดีครับ วันนี้วันที่ สาม มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับ วันนี้เราจะใช้ volume เป็นแกนหลักนะครับสำคัญนะครับว่า หุ้นตัวใดนั้นมี volume เยอะที่สุด ก็จะเป็นที่นิยมที่สุดของนักลงทุนนะครับ ซึ่งก็จะเข้าไปเก็งกำไรนะครับ เราก็จะมาสแกนดูกันนะครับ แล้วก็ไล่เรียงราคานะครับ ก็ดู ห้า อันดับแรกๆต้นๆของ volume นะครับ โดยนะครับตั้ง condition ดังต่อไปนี้นะครับ condition ที่เราใช้งานนะครับว่า มีอะไรบ้างนะครับ จะตั้งอย่างไร จะตั้งแล้วมันจะเลือกมาจากอะไร แล้ว ต่อไปมันจะเป็นอย่างไรนะครับ ก็ ค่อยๆไปดูกันนะครับว่าจังหวะของมันนั้นเป็นอย่างไร ใจเย็นๆนะครับ ตอนนี้ก็เข้ามาใน volume นะครับ แล้วก็ตั้งค่า จากตลาด set กับตลาด เอ็ม เอ ไอ นะครับ เลือก สอง ตลาดนี้ขึ้นมานะครับ โดย มี การเปลี่ยนแปลงนะครับ คือ change ตั้งแต่ ศูนย์ถึงสามร้อย แล้วก็ เปอร์เซ็นต์ change ก็คือ ศูนย์ถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็มี volume นะครับ สูงมากกว่าธรรมดานะครับ ใน ใน time frame day นะครับ ก็คือมี volume มากกว่า เอส เอ็ม เอ ห้า วัน ก็คือต้องมีมากกว่า สามเปอร์เซ็นต์ ขึ้นไปนะครับ เพื่อจะดูว่าตัวใดนั้นเป็นจังหวะที่เป็นจังหวะขาขึ้น แล้วก็ ให้โชว์จาก volume มากที่สุดนะครับ เราก็ run screen เข้าไปนะครับ run screen กด run screen ราคาก็ขึ้นมาดังที่เห็นนะครับ มี volume เยอะสุดนะครับ ตัวแรกก็จะเป็น เอ เจ เอ นะครับ อันนี้เขาเลือกจาก volume นะครับ นี่นะครับ ก็มาดูเลื่อนมาดูตรงที่ volume นะครับ เอ เจ เอ มีอยู่ เจ็ด ล้าน หรือ เจ็ดสี่ million นะครับ แล้วก็มี เอส เอ็ม เอ ห้า วันนี้ก็คือ สี่จุดแปดห้า million นะครับ เยอะทีเดียวนะครับ ก็เริ่มดูกันเลยนะครับ ตัวแรกนะครับ ตัว เอ เจ เอ นะครับ ก็คืออย่างที่เรียนให้ท่านทราบได้หลายครั้งว่าควรซื้อในขณะที่ทุกคนกลัวนะครับ ซื้อที่ราคา ย่อตัวลงมานะครับ แล้วก็จะเป็นการทำกำไรในระยะสั้น เมื่อเวลาราคาดีดกลับขึ้นไปนะครับ ถามว่าจะดีดกลับขึ้นไปได้หรือเปล่านะครับ ก็ดูจังหวะแล้วน่าจะดีดกลับขึ้นไปนะครับ เพราะว่าอะไรครับ เอ็ม เอ ซี ดี ยังคง sideway ไปทางด้านข้างนะครับ เอ็ม เอ ซี ดี นะครับ เอ็ม เอ ซี ดี นี่นะครับ ยังคง sideway อยู่เหนือเส้น zero นะครับ sideway ไปทางด้านข้าง ยืนอยู่เหนือเส้น Signal ด้วยนะครับ อาร์ เอส ไอ ย่อลงไปอยู่ที่ หกสิบสาม sideway ไปทางด้านข้าง โอ บี วี ก็เช่นเดียวกันนะครับกำลัง sideway ไปทางด้านข้าง เพราะนั้นราคาก็จะออกเป็น sideway ไปทางด้านข้างก่อนที่จะพุ่งขึ้นไปนะครับ คือในรูปแบบตัวนี้ยังไงก็ราคาก็จะดีดกลับขึ้นไป ไม่แน่ไม่แน่นะครับ วันจันทร์ก็อาจจะ พุ่งขึ้นไปที่ ceiling ชน ceiling ต่อก็ได้นะครับ อันนี้ก็เราก็ คาดคะเนไม่ได้นะครับ แต่ว่ามีโอกาสที่พุ่งเข้าไปสำหรับ เอ เจ เอ นะครับ เอ เจ ก็เล่าก่อนนะครับเล่าแล้วเล่าอีกก็คือว่า เขานะครับเดิมทีก็ผลิต จะ จำจัดจำหน่ายนะครับ ไม่ว่าจะเป็น อ่าเขาเรียกอะไรนะครับแผ่นเสียงอ่าเครื่องเล่นแผ่นเสียงนะครับเดิมทีนะครับ เครื่องเล่นแผ่นเสียงแล้วก็อุปกรณ์ขยายเครื่องเสียงต่างๆนะครับสำหรับ เอ เจ เอ ขาย อ่า ขายเครื่องฟังธรรมะนะครับ ขายต่างๆนานาประมาณนี้นะครับแต่ตอนนี้ก็คือเริ่มขาย รถมอเตอร์ไซค์นะครับก็คือนำสินค้าจากประเทศจีนมา ประกอบนะครับขายแต่ก่อนเขาก็จะทำประเทศจีนก็ไม่ใช่ว่าเดี๋ยวนี้ก็ไม่ใช่ว่าจะ คุณภาพไม่ดีนะครับแต่เขาก็จะนำคุณภาพดีๆเข้ามา ประกอบในโรงงานของเขาเองนะครับ ประกอบโรงงานเขาก็ติดตาของเขาเราก็ แอปพูฟโดยตาของเขาเองนะครับ ก็เป็นจังหวะที่ดีราคาก็จะค่อยๆทำกำไรกลับฟื้นคืนขึ้นมานะครับ แม้ว่าจะเป็นสินค้าจีนแต่ว่ารถ อี วี เดี๋ยวนี้สินค้าจีนทั้งนั้นเลยนะครับของโลกนะครับเพราะฉะนั้น แน่นอนว่าถ้าเราใช้ของ เอ เจ เอ ก็น่าจะเป็นส่วนที่มีมาตรฐานอีกส่วนหนึ่งนะครับเพราะนั้น ยังคงทำกำไรได้ต่อไปนะครับพูดถึง เอ เจ เอ ซึ่งเขาย่อลงมาเพราะว่า คุณคุณณวัฒน์ ที่เป็น ซี อี โอ ของ เอ็ม จี ไอ นั้น มี หรือมีหุ้นอยู่ใน เอ เจ เอ นี้ลำดับสี่นะครับ ก็เลยฉุดกระชากขึ้นไปตาม M M เอ็ม ไอ จี เอ็ม จี ไอ นะครับ แล้วก็ย่อตัวลงมาตามจังหวะของ เอ็ม จี ไอ ที่คุณณวัฒน์บอกว่า กลต.นั้น มีการ กลั่นแกล้งกันนะครับก็อาจจะมีส่วนมาจากที่ เคยเป็น คนเหตุฝั่งฝั่งตรงข้ามของคสช.นั่นเองนะครับ ก็ขัดแย้งคสช.แต่เขาก็ก็มีหลักการก็มีหลักการ เขาก็พูดถูกในสิ่งของเขาเขาก็พูดเขาก็สิทธิ์มีสิทธิ์ของเขานะครับ นั่นก็ลองพิจารณาดูนะครับว่าไหนเป็น เป็นความจริงหรือไม่เป็นความจริงใครโดนกลั่นแกล้งหรือไม่โดนกลั่นแกล้ง หรือย่อตัวเพราะอะไรเพราะเหตุผลอะไรแล้ว พอจังหวะถัดมาแล้ว เขาก็ยังคงดำเนินตัว ทำกำไรต่อไปเพราะฉะนั้นเมื่อพูดถึงเรื่องกำไรแล้วก็ ยังจะต้องทำกำไรต่อไปเราก็อย่าไปกลัวอะไรการขึ้นการลงของราคามันก็ เป็นไปตามเพราะความกลัวนั่นเองนะครับ การแกล้งกันก็ ก็รอดูระยะไกลแล้วกันนะ มันจะเป็นอย่างไรก็คือราคาก็ต้องกลับขึ้นไปสำหรับ เอ เจ เอ ก็ อาจจะกลับขึ้นไปที่ ศูนย์จุดเจ็ดสาม ใน ประมาณสัก เดือนสองเดือนข้างหน้านี้นะครับสามเดือนข้างหน้านี้นะครับ อันนี้เราก็เล่าให้ท่านฟังนะครับให้ท่านว่าพิจารณาดูนะครับว่า เล่าให้ฟังถึงตื้นลึกหลาบางเป็นอย่างไรนะครับแต่หุ้นแต่ละตัวมีสตอรี่มายังไงนะครับ ก็ เผื่อท่านยังไม่ทราบก็ ลองนำไปพิจารณาดูวางกลยุทธ์ดูว่าจะจัดการกับเขาอย่างไรจะ เข้าช้อนอย่างไรนะครับ ก็รอดูวันจันทร์นะครับว่าราคาจะพุ่งกลับขึ้นไปได้มากเท่าไหร่นะครับ เพราะว่า เอ็ม จี ไอ ก็เริ่มดีดกลับขึ้นมาเพราะว่า ดูจากเหตุการณ์และหลักการและเหตุผลแล้ว ไม่มีอะไรที่ คือ หาข้อติติงเข้าไปเรื่อยๆนะครับ มันทำไม่ได้หมายว่า ในเมื่อเขาประกอบธุรกิจโดยสุจริต เขามีวิธีการค้าขายโดยปกติ ก็ไม่มีอะไรที่จะต้องไปหยุดยั้งเขานะครับ เพราะฉะนั้นราคาเมื่อเป็นทองแท่งบริสุทธิ์ก็ต้องเป็นทองแท่งบริสุทธิ์ ราคาก็พุ่งกลับขึ้นมา ท่านรอดูนะครับ เพราะเล่าให้ท่านฟังประมาณนี้ ถัดมาอีก สาม ตัวเป็น ตัว เป็นตัวลูกนะครับ ก็เลยมาที่ Rabbit นะครับ ที่มี volume เยอะที่สุดนะครับ volume นะครับ สแกนด้วย volume นะครับ ก็ หนึ่ง ล้านนะครับ หรืออ่า หนึ่งจุดศูนย์ศูนย์ M นะครับ million นะครับ และบิตนะครับยังคงที่จะต้องทำกำไรในวันถัดๆไปนะครับ เพราะอะไรครับ เมื่อมี volume เข้ามาเยอะนะครับ value อะไร เอส เอ็ม เอ ก็ เอส เอ็ม เอ ก็ ห้า วันก็ sideway ขึ้นมานะครับ เพราะฉะนั้น เมื่อถ้าเปิดมาวันจันทร์แล้วตัวนี้มี volume เข้านะครับ ก็ดูได้เลยว่าราคาจะพุ่งขึ้นไปที่เท่าไหร่นะครับ โดยนะครับ ปกติเราก็จะเห็นว่าราคานั้น ยืนอยู่ต่ำกว่ากึ่งกลาง Bollinger Band นะครับ มีโอกาสที่ sideway down หรือ sideway up ขึ้นไปอีกนะครับ เปิดเมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมาเขาเปิดกระโดดขึ้นมานะครับ เปิดกระโดดขึ้นมาเป็นสีเขียวนะครับ จังหวะดีมากเลยนะครับ เมื่อไหร่ก็ตามที่ ราคานะครับ เปิดกระโดดเป็นสีเขียว แสดงว่าในวันถัดไปจะราคาพุ่งขึ้นไปได้อีกนะครับ เพราะฉะนั้นท่านก็ ซื้อที่ เอ ที โอ ในช่วงเช้านะครับ ราคาก็จะพุ่งขึ้นไปแน่นอนนะครับ เราลองย้อนกลับไปดูเก่าๆ เคยมีไหมครับ ที่เขาเกิดพุ่งกระโดดขึ้นมาแบบนี้ เคยมีไหมครับ ไม่เคยมีแสดงว่า จังหวะกำลัง จะเป็นโอกาสที่พลิกกลับขึ้นไปอย่างรุนแรง อ๋อโอเคครับ มีตรงนี้นะครับ ที่เปิดกระโดดขึ้นมาเป็นสีเขียวนะครับ เราก็ดูว่าเอ๊ะ พอเปิดกระโดดขึ้นมาเป็นสีเขียววันถัดไปก็สีเขียวสีเขียวขึ้นไปนะครับ จนไปชนจุดสูงสุดคือกรอบ linear regression ด้านบนสุด แล้วก็ sideway down ลงมานะครับ เพราะฉะนั้นตัวนี้ก็น่าจะเป็นเหมือนกันนะครับ ก็น่าจะเป็นเหมือนกัน ราคาก็ จะพุ่งขึ้นไปชนเส้นสองร้อยวันเหมือนกัน เพราะฉะนั้นจากตรงนี้ถึงตรงนี้เป็นกำไรเท่าไหร่ล่ะครับ ราคาปกติอยู่ที่ ศูนย์จุดสี่สี่หนึ่งสี่สาม ใช่ไหมครับ ราคา เปิดนะครับอยู่ ศูนย์จุดสี่สาม ราคาก็จะปิด หรือพุ่งไปชนเส้นต้านทานเส้นสองร้อยวันที่ ศูนย์จุดห้าเจ็ด ก็มีโอกาสจะเป็นเช่นนั้น เพราะฉะนั้น ถ้าใครชอบ Rabbit ก็ลองเก็งกำไรดู เห็นได้จากจังหวะ volume เป็นสีเขียวซื้อส่วนใหญ่อยู่ที่ ร้อย จุดหกเจ็ด million นะครับ แล้วก็ อาร์ เอส ไอ กำลังจะดีดกลับขึ้นไปหรือชี้ขึ้นนะครับ แล้วก็ เอ็ม เอ ซี ดี ชี้ขึ้นนะครับ แล้วก็ อาร์ เอส ไอ ชี้ขึ้นไปที่ สี่สิบสาม ถ้าไปแตะ ห้าสิบ ยิ่งมีโอกาสจะพุ่งยาวทุทะลุยาวขึ้นไปนะครับ ก็มาจากผลดำเนินงานล่าสุดก็คือ เอฟ สี่สิบห้า นะครับ ของ Rabbit ครับ โอ บี วี ก็ sideway ขึ้นไป ยืนยันว่าเป็นขาขึ้นนะครับ แล้วก็มี Parabolic อยู่ด้านล่าง และราคาก็จะค่อยๆ ทะลุทะลวงขึ้นไปที่ด้านบนชนเส้นสองร้อยวัน ก็ลองพิจารณาดูนะครับ ถัดมานะครับตัว B นะครับตัว B ตัวนี้ก็เป็นหุ้นเกี่ยวกับเรืออตอนนี้ราคากำลังจะดีดกลับขึ้นไป เพราะว่าอะไรครับ ถ้าเราดูจากแนวโน้ม ดูจากหลักการของเราก็คือ ถ้าราคาลงต่ำสุดก็จะขึ้นไปสูงสุดโดยอัตโนมัติ เราก็จะกลับลงไปต่ำสุด แล้วก็จะสวิงขึ้นอย่างนี้ แต่ว่าตัวนี้มีโอกาสที่จะสวิงขึ้นไปแล้วก็ sideway ขึ้นไปได้เลยนะครับ คือ sideway ขึ้นไปเพื่อไปชนเส้นสองร้อยวัน มีโอกาสไปชนเส้นสองร้อยวันนะครับ ตัวนี้นะครับ โอกาสที่ราคาจะไปชนเส้นสองร้อยวัน มีนะครับสำหรับตัว B เพราะอะไรครับ volume เข้า ห้าสิบเก้า แล้วก็ เอ็ม เอ ซี ดี ก็ชี้ขึ้นไปเป็นขาขึ้น อาร์ เอส ไอ Sideway ที่ ห้าสิบเอ็ด นะครับ แล้วก็ โอ บี วี ก็ Sideway ถึง Sideway up เพราะฉะนั้นราคามีโอกาสพุ่งขึ้นไปชนเส้นสองร้อยวัน แน่นอนนะครับ ต้องจับตาดูนะครับราคาของ B นะครับ มีโอกาสพุ่งก็อาจจะซื้อ ซื้อเขาเรียกอะไรนะครับ ซื้อ ซื้อ เอ ที โอ ก่อนเช้า แล้วก็ตอนสายมันก็จะพุ่งขึ้นไปนะครับ ก็ลองพิจารณาดูนะครับ ตอนนี้ก็อยู่ที่ราคาอยู่ที่ ศูนย์จุดหนึ่งสอง นะครับสำหรับตัว B นะครับ ถัดมาตัว นัดก็คือเป็นตัวที่เพิ่งเข้ามานะครับ ตัว net นะครับ net net ก็ออกเสียงภาษาฝรั่งนะครับ ราคาก็ย่อกลับลงมาที่ที่ตรงอ่า ไอ พี โอ เกือบวันแรกๆนะครับ ราคาสูงกว่าไหนนิดหน่อย ตอนนี้ก็ยังคงมีจังหวะ sideway ขึ้นไป เพราะว่ามี volume เข้ามา ห้าแสน ห้าแสน million นะครับ ราคาก็ค่อยๆ sideway ขึ้นไป แสดงว่าในวันถัดไปมีโอกาสที่จะพุ่งตัวกลับขึ้นไปที่จุดสูงสุดที่ราคา สิบ บาท ค่อยๆกลับมานะครับ อย่าเพิ่งรีบนะครับ เพราะว่าอะไรครับ โอ บี วี ยังคง sideway ขึ้นมา ตัว อาร์ เอส ไอ ยังไม่ไม่ไม่ปรากฏ แต่ว่า เอ็ม เอ ซี ดี ยังคงเป็นจังหวะ sideway down เพราะฉะนั้นราคายังคงจะเกาะจะต้อง sideway ไปด้านข้างนะครับ ราคายังคงไม่พุ่งขึ้นไปนะครับ ราคายังคง sideway ไปด้านข้าง ก็แม้ว่าวันล่าสุดมี volume เข้ามานะครับ ห้าแสน ห้าสิบสาม จุดสองเจ็ด million นะครับ ก็ลองพิจารณาดูนะครับถัดมา เอ โอ ที นะครับ เอ โอ ที ก็มี volume อยู่ สี่จุดหก สี่สิบหก สี่แสนหก นะครับ volume นะครับ สี่แสนหก นะครับ เป็นจังหวะขาขึ้นนะครับ สำหรับ เอ โอ ที นะครับกำลังกลับพื้นขึ้นขึ้นมาสำหรับ เทศกาลการท่องเที่ยวนะครับ แล้วก็ตลาดส่วนใหญ่ก็เป็นของคนจีนหมายความว่า คนจีนจะเข้ามาเยอะนะครับเพราะว่ามีการฟรีวีซ่าของคนไทยไปประเทศจีนตั้งแต่หนึ่งมีนาคมที่ผ่านมา คือคนไทยไปฟรีถือแค่พาสปอร์ตฉบับเดียวนะครับ ฉบับเดียวนะครับถือแล้วก็ขอเข้าประเทศได้เลยไม่ต้องใช้วีซ่านะครับ ก็ไม่ต้องขอนานนะครับเพราะฉะนั้นท่านอยากไปเที่ยวประเทศไหนไอ้ประเทศในประเทศจีนท่านก็สามารถที่จะไป นมัสการสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ท่านต้องการไปพบไปเจอนะครับก็พิจารณาแล้วก็ เอ โอ ที ก็มีโอกาสที่จะราคาก็กำลังบีบตัวเข้ามากันของ Bollinger Band เมื่อ Bollinger Band บีบเข้ามากันราคาถ้าเลือกข้างขาขึ้นมันก็จะบีบ sideway ขึ้นไปทีนี้ ราคาของ เอ โอ ที นะครับมีโอกาสขึ้นไปที่เจ็ดสิบห้าบาทตอนนี้ราคาอยู่ที่ หกสิบห้าบาท ราคาจะไปที่เจ็ดสิบห้าบาท ก็ลองพิจารณาดูนะครับว่าจะได้กำไรเช่นนี้ท่านสนใจอย่างไรก็นำไปวางแผนดูเพราะว่า volume นั้นก็เข้ามานะครับอยู่ที่ สี่แสนหกหมื่น นะครับแล้วก็ เอ็ม เอ ซี ดี ยังคง sideway ขึ้นไปเช่นเดียวกับ อาร์ เอส ไอ sideway up ขึ้นไปอยู่ที่หกสิบหก แล้วก็ โอ วี วี ก็ sideway ขึ้นไปแม้ว่าติดลบ ก็ติดลบอยู่ ห้าร้อย ห้าสิบหกจุดสามสอง million นั่นเองนะครับ ก็ยังคงเป็นจังหวะ sideway up ทำกำไรต่อไปนะครับแล้วก็ ค่าสามคือจริงๆเขาจะมีแนวต้านสำคัญอยู่ที่หกสิบเจ็ดบาทนะครับ ก่อนที่จะไปที่เจ็ดสิบห้าต้องมีพลังพอที่จะข้ามไปที่เจ็ดสิบห้าก็คือต้องข้ามเส้นสองร้อยวันไปให้ได้ก่อนนะครับสำหรับ เอ โอ ที นะครับจังหวะก็เหมือนว่ากำลังจะพุ่งขึ้นไปอย่างรุนแรงนะครับ ก็ต้องรอลุ้นผลกำไรล่าสุดที่ เอ เอฟ สี่สิบห้า ว่ามีโอกาสอย่างไรนะครับ มาปิดท้ายที่ตัว Q House นะครับ ตัวเล็กสุดตัวล่าสุดนะครับ Q House นะครับ Q House นะครับ ตัวนี้ก็เหมือนกับเป็นของอ่า เป็นของอ่าท่านประธาน คุณ ดรนิเวศนะครับ ถือประมาณ สามถึงสี่ร้อย กว่าล้านหุ้นก็ราคาตอนนี้ก็อยู่ที่ สองจุดหนึ่งแปด นะครับ แล้วก็ จังหวะแท่งเทียนล่าสุดเป็นแท่งเทียนที่มีไส้เทียนยาวอยู่ด้านล่างบ่งบอกว่าในวันถัดไปนี้จะเปิดเท่าราคาเดิมนะครับ คือตัวนี้จะเปิดขึ้นมาที่ สองจุดหนึ่งแปด แล้วก็ sideway พุ่งขึ้นไป อยู่ยืนอยู่เหนือกึ่งกลาง Bollinger Band นะครับ ราคาก็จะ sideway ขึ้นไป แม้ว่า volume นะครับเป็น volume ขายซะส่วนใหญ่อยู่ที่ ยี่สิบเก้าจุดสองหก นะครับ แต่ เอ็ม เอ ซี ดี นี่กำลังดีดกลับขึ้นไปที่เส้น zero นะครับ พร้อมกับ อาร์ เอส ไอ กำลังดีดกลับขึ้นไปที่ ห้าสิบ ตอนนี้อยู่ที่ สี่สิบเจ็ด นะครับ โอ บี วี ก็เช่นเดียวกันนะครับ สะท้อนว่ากำลังจะประกาศผลการดำเนินงานไตรมาสที่หนึ่งออกมาอย่างงดงามนะครับ ก็คือสิ้นเดือนมีนาคมนี้จะประกาศ ก็ดูแล้วภาวะของเขาด้านเหมือนว่าจะทำกำไรนะครับ ก็จะเป็นตัวอย่างให้เห็นว่าราคาเล็กๆน้อยๆนี่แหละกำลังจะพุ่งกลับขึ้นไปนะครับ ปกติเขาก็จะเทียบกับ เอส ซี นะครับ อีกของของอ่า ของทางสามี อ่าคุณชินวัตรหมายว่าคุณตระกูลชินวัตรนะครับ เอส ซี นะครับ ก็ถือว่าเป็นของอ่า ชินวัตรก็ได้นะครับ เอส ซี กับ Q House ตอนแรกราคาก็พอๆกัน แต่ว่าหลังๆนี่เทียบ เอส ซี ไม่ได้ เพราะว่า เขาไม่ได้มีทุนไม่มีไม่มีจีนเทานะครับ ก็ลองพิจารณาดูนะครับว่า จีนเทาซื้อ อะไรมากกว่ากันนะครับ ก็เข้ามาซื้ออสังอสังหาริมทรัพย์นะครับ ก็ขายขายคนจีนก็น่าจะเยอะกว่านะครับ เราก็ได้เงินเยอะกว่าด้วยนะครับ ตัวไหนขายหรือมีความสัมพันธ์กับคนจีนเยอะกว่าก็ได้กำไรเยอะกว่านะครับ ก็ลองพิจารณาดูนะครับว่าตัวไหนนะครับ แต่ว่าช่วงนี้คิวเฮาก็กำลังกลับมานะครับเริ่มมาแตะด้านล่างกรอบนี้เนี่ยชั่นด้านล่างสุดก็จะขึ้นไปแตะด้านบนสุดนะครับ ราคาก็มีโอกาสที่จะพุ่งไปที่ สองจุดสี่สอง สองจุดสองสี่ นะครับขออภัยนะครับ สองจุดสองสี่ บาทนั่นเอง ก็ทั้งหมดทั้งมวลก็เรามาดูกันเล่นๆในวันหยุดนะครับ ว่ามีหุ้นตัวไหนที่น่าสนใจบ้าง เพื่อที่จะไปทำกำไรในวันที่จะเปิดตลาดอันใกล้นี้นะครับท่านก็ลองพิจารณาดูนะครับ ยังไงอย่าลืมกดแชร์ กดถูกใจกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือน ก็กราบขอบคุณสำหรับท่านสมาชิกที่ กรุณาสมัครสมาชิกรายเดือนเข้ามากราบขอบคุณอย่างยิ่งไว้พบกันในคลิปถัดไปนะครับ สวัสดีครับ
Give it to me like.